สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูอัพในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างกันค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของกระบวนการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะนำกระบวนการทั้ง 3 ข้อนั้นมาใช้ในการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างกันค่ะ โดยกระบวนการนะคะในขั้นแรกก็คือการวางแผนการทำงานใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องกำหนดเป้าหมายในการทำงานก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าบานพับประตูและหน้าต่าง นักเรียนเกิดปัญหาและนักเรียนจะต้องกำหนดเป้าหมายก่อนว่านักเรียนจะทำการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรล่ะ นักเรียนก็กำหนดเป้าหมายไปว่าจะซ่อมแซมอย่างไร ในการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือประตูและหน้าต่างนะคะ เกิดเสียงดังขณะเปิดปิดนะ เสียงแอดแอดเอียดเอียดนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะแก้ปัญหาการที่บานพับเกิดเสียงดัง นักเรียนต้องกำหนดเป้าหมายว่า จะซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างไม่ให้เกิดอาการฝืดเคือง หรือเกิดเสียงดังขณะเปิดปิดนั่นเอง เมื่อนักเรียนกำหนดเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือกำหนดวิธีการทำงานและเครื่องมือที่ต้องใช้ในการซ่อมแซมนะคะ โดยวิธีการทำงานก็คือ หยอดน้ำมันจักรนะคะ ในบริเวณบานพับประตูและหน้าต่างที่ฝืดและมีเสียงดังเพื่อให้เสียงนั้นหายไปนะคะ โดยเครื่องมือและวัสดุที่ใช้ในการซ่อมแน่นอนแหละก็คือน้ำมันจักรนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระบวนการที่ 2 คืออะไรจำได้ไหมก็คือการปฏิบัติงานตามแผนใช่ไหมคะ ก็คือ นักเรียนก็ลงมือนะคะ ซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่าง ตามแผนการที่นักเรียนได้วางไว้เนาะ เมื่อนักเรียนปฏิบัติงานตามแผนลงมือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ กระบวนการในข้อที่ 3 ก็คือการประเมินผลงานเนาะ ผลการทำงานของนักเรียน โดยการทดสอบหลังจากที่นักเรียนนำน้ำมันไปหยอดบานพับประตูแล้ว นักเรียนก็ต้องทดสอบการเปิดปิดประตู ทดลองเปิดปิดประตูและหน้าต่างที่นักเรียนหยอดน้ำมันนะคะ ว่าเปิดแล้วลื่นดีไหม คล่องตัวไหม มีเสียงดังหรือเปล่านะคะ ถ้ายังฝืดหรือมีเสียงดังอยู่ นักเรียนก็หยอดน้ำมันจักรซ้ำอีกรอบนะคะ เพื่อให้มันหายเสียงดังนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้รู้กระบวนการในการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างฝืดเคืองเกิดเสียงดังแล้วนะคะ ในวันนี้ครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นวิธีการซ่อมแซมประตูที่ฝืดเคืองหรือเกิดเสียงดังนะคะ ว่าเขาซ่อมแซมกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สาธิตการใช้นี่ครับประตูเสียงดังครับ นี่ฮะ ประตูของท่านที่เสียงดังครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะให้ เงียบเสียงนะครับ ดูครับประตูของท่านมีเสียงแบบนี้ครับเดี๋ยวจะ โดยใช้นี่ครับน้ำมันครับ น้ำมันชโลมครับ รับรองว่า ประตูแบบนี้เงียบกิ๊บนะครับ เงียบกิ๊บครับเดี๋ยวลองครับ เดี๋ยวลองครับ นี่ครับน้ำมัน เดี๋ยวครับ ต้องให้มันเข้าไปข้างในหน่อย นี่ครับเงียบแล้วครับ นี่ครับ เงียบ นะครับเดี๋ยวต้องให้ นี่ครับเงียบแล้วครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับเงียบกริบครับเงียบกริบ ต้องให้น้ำมันมันซึมเข้าไปข้างในหน่อยครับตอนนี้มันยังอยู่ด้านนอกครับ ถ้ามันซึมเข้าไปด้านในเนี่ยก็รับรองว่าเงียบเลยครับ นี่ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้รู้กระบวนการนะคะ และดูคลิปวิดีโอวิธีการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างไปแล้วนะคะ นักเรียนหลายคนก็ต้อง ซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างที่บ้านถ้าหากเกิดเสียงดังได้ด้วยตนเองแล้วเนาะ โดยเรามาทวนกันดีกว่าว่าในขั้นแรกนะคะ สิ่งที่เราเรียนไปในวันนี้ขั้นแรกก็คือนักเรียนต้องวางแผนการทำงานก่อน ตั้งแต่การวางแผนว่านักเรียนจะซ่อมแซมกำหนดเป้าหมายใช่ไหมคะว่าจะซ่อมแซมบานพับประตูที่เกิดอาการฝืดและมีเสียงดังเนาะ และซ่อมโดยวิธีการเหยาะน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันจักรหยอดนะคะ ต่อมานักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามแผนก็คือนำน้ำมันจักรไปหยอดที่บานพับประตูนะคะ และขั้นสุดท้ายก็คือการประเมินผลการทำงานใช่ไหมคะ โดยการทดสอบเปิดปิดประตูว่าหลังจากที่นักเรียนหยอดน้ำมันแล้วผลเป็นอย่างไรเนาะ ซึ่งหลังจากที่เราได้เรียน วิธีการ ซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างไปเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเขียนกระบวนการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างนะคะ พร้อมวาดภาพประกอบ และระบายสีให้สวยงาม ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ